สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องผู้บ่าวญ้อนครพนมมีแล้วนะครับ เด้อมื้อนี้ก็มาเล่นว่างๆครับผมกลับมาทุ่งนาไอ้จอนนี่ครับผมนี่มาเบิ่งสตูดิโอใหม่ครับผมห้องอัดเพลงครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งแถวนี้เพิ่นว่านักเลงหลายผมก็เลยมา
มาดู
<laughs> เนี่ยครับ ห้องอัดเสียงเอ้าพี่โอเล่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวเป็นไงแถวนี้
แถวนี้อ่ะ
นักเลงเยอะเหรอได้ข่าวว่า
โอ้ เยอะนะโอ้แถวแถวแถวนี้แม่งเถื่อนเถื่อน
เหรอ เถื่อนนะแถวนี้เถื่อนเหรอ เออ
แถวนี้แม่งเถื่อน
เหรอ
ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เออ ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ใช่ไหม เออเถื่อนมากเลยเนี่ยได้ข่าวว่าเถื่อนนั่นเลยมาดูที่มันเป็นยังไง
เออ
เออ
ไปไหนแล้วไม่รู้ทีมงานแต่ละคน
เหรอ เนี่ยครับห้องอัดครับผมห้องอัดไหม
ลองไล่ดูครับ
ห้องอัดไหม นี่ เอ้า ครับผมสวัสดีครับ มีคนอยู่ตัวนี้ <laughs> เรียกว่า มีใครอยู่ เนี่ยห้องอัดไหมของอ้ายครับผม ไปจนนี่เพิ่นเฮ็ดมาใหม่ แต่ว่าฝนลงหัวแล้วมื้อนี้ อันนี้ครับนี่แหละครับนี่พ่อครัวกำลังโด่งดังเลยในโลกโซเชียล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
พ่อครัวกวาง กวางยังก่อกวางยังก่อมีสายยาแล้วบ่
กวางกวางกวางลีโอครับ
กวางลีโอ
ครับผม
บ่แม่นกวางเราขาวบ่
ฮะ
กวางง่วงเข่าบ่ แม่นบ่
<laughs>
กวางกวางลวงข้าวไม่ใช่กวางไอ้ลีโอ
กวาง40ครับถ้าเกิดเป็นกวาง40ดีกว่าครับ
กวางลวงข้าวอะไรมันดีแล้ว
ครับผม
ไปทำกับข้าว
<laughs>
<laughs> ไปโชว์ฝีมือหน่อยดิ
ครับผมก็
เออ
สวัสดี ก่อน
อะไรอะไรเอา
ยังมียาสูบอยู่เลย สวัสดีครับช่อง
ครับผม ช่องอะไร
พี่
ภูบ่าวย้อนครพนม
ผู้บ่อยอ ครับผม ก็รักกันครับ เหมือนเดิม
ใครรักกับมึงมึงถามกูไหมเนี่ย
<laughs>
มึงจะพูดมารักมึงถามเขาก่อนสิ
เออ ครับผม ก็อยู่กันแบบนี้นะครับ อยู่กันแบบสนุกสนานเฮฮาครับ
เฮฮา ครับผมผมก็บ่ได้ เสียงหัวเราะนี่ก็เป็นเดือนกว่าแล้วแต่ออกไปอย่างนี้ก็บ่ได้เคยลงคลิปเฮฮาเลยครับผมบ่มีไผเล่นนำอยู่นั่นก็ได้
นี่นะครับ พี่ชายผม พี่ชายผมที่อยู่ ที่ผมมาอยู่บนนี่ผมนี่พี่ชายผมนี่ครับ
ครับผม
มาอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่โอเคน้องรักไป
ได้ครับ ได้ได้ได้
ครับผม
พี่เว่รอด้วย
นี่
เอ้าเที่ยวจังกินเฮ้ามื้อนี่
ผัดกะเพราครับ
กะเพราหยัง
กะเพราหมูสับ
หมูสับ
มีอะไรบ้างเอ้า
ครับผม ผัดหอยลายครับ
เนี่ยครับบรรยากาศจังซี่กะเดือนกว่าแล้วครับผมที่ผมบ่ได้มานั่งอยู่จังซี่ครับผม
ครับผม
มื้อนี้ก็โคครบทีมยังบ่ครบปานใด
ผมตู้เย็น
หอยแครงมาหอยแครงเฮาไปเอามา
แค่เอามา
ก็มีหอยแครงอยู่ผมซื้อมาเมื่อเช้านี่3โลครับผม เดี๋ยวซื้อมาฝากไก่เพิ่นเพิ่นมัก
ไม่มีแก๊สเหรอพี่
มันไม่มีแก๊สเราก็ดังฐานดีกว่ามึงก็โบราณหน่อยสิมึงอย่าเออไม่มีแก๊สแล้วมึงอยู่ไม่ได้
สวัสดีก่อน สวัสดีครับ
มึงจะสวัสดีหลายๆครั้งมึงสวัสดี
จริง
เออ
ต้องสวัสดีก่อน
กูถ่าย3ครั้งมึงก็จะสวัสดี3ครั้งกูจะต่อยังไงวะ
สวัสดีไปแล้ว
เออ สวัสดีหมดแล้ว เออ ต้องสวัสดีแล้ว เอาเนื้อเนื้อเลย เอาเนื้อเนื้อเลยไม่ต้องเอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลย
เนี่ยพี่ภูก็เล่นอย่างเงี้ย
เอา
อ้าว FC
พี่น่ะเป็นคนตรงๆเว้ยกูเป็นคนยังไงกูเข้ามาวันแรกเป็นยังไงกูก็เป็นอย่างนั้นแหละเออก็นั่นคือนิสัยของกู เออกูไม่เหมือนกูไม่ใช่ลิ้นสองแฉกมึงเข้าใจไหม
ไม่น่า ถึงมี FC เยอะ
เออ
แล้วผมนี่ก็อยู่กับแบบสนุกสนานเฮฮาครับ ก็อยู่แบบพี่น้อง
พี่อะเป็นคนตรงๆนิสัยยังไงวันแรกก็วันสุดท้ายก็แบบนั้นแหละ
ฝาก
ถ้าคนลิ้นสองแฉกอาจจะไม่เหมือนเดิม
ก็ฝากถึงคนคนหนึ่งนะครับ ที่เขา
แน่มึงจะไปพาดพิงเขาที่ล่ะ
ผมไม่พาดพิง ผมฝากถึงคนคนหนึ่งถึงเมียผม
อ๋อเออเอา
เออ
เออเอา
ถ้าติดตามช่องพี่ภูอยู่เพราะเขาติดตามช่องพี่อยู่
อ๋อ
ก็ให้รบกวนโทรหาผมหน่อย ครับเพราะว่าข้องใจมากเลยครับ อยากคุยด้วย ครับ อยากบวกอ่ะ
อย่าบอกกับไอ้เฮา เฮาไหมมึง
เออ
มึงชื่อเฮาไหม
อะไรพี่
มึงชื่อเห่าไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ใครชื่อเห่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
เหรอ
แม่งมันตอนนี้มันมีหลายคนพี่
อ๋อไอ้เห่าอะนะ
ครับผมอันนั้นอันนั้นจดพี่คิมกับพี่ม่อน
อ๋อ
พี่มี
คิมเป็นยังคิม
นี่ครับ
โอ้นี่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 
มีดบางครับ
คิมมีดบางคิมมีดบางครับนี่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 มีมีดนี่แหละมีดประจำตำแหน่งคิมนี่นี่เบิ้งครับ
เดี๋ยวมีดบางครับผม
เบิ้งเบิ้งเอาเลยครับนี่ครับนี่มีดเหลี่ยมนี่แหละครับมีดประจำตำแหน่งคิมนะครับคิมมีดบางเอาล่องถือเบิ้ง
ฮะ
ล่องถือเบิ้งแอ๊ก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 เนี่ย
โอ้ยยังกูเอง
เนี่ย
เอ
จะดราม่าเลย
อ นี่แหละนี่แหละนี่แหละเออ
มันจะดราม่าดิได้
นี่ฮะนี่ฮะสนุกสนานครับผม
ผมมาครับมาครับนี่ไอ้ไส้ผมมา
ครับผม
ครับผมผมมีอย่างไรนี่ครับนี่หอยแครงซื้อมาเมื่อเช้านี้สดๆเลย
ยามครับผม วิ่งไลน์ครับผม
อันนี้พี่จะตำจิ้มเองใช่ไหมพี่
เด้ เมื่อเช้านี้
กินเหมือนจะทำเหมือน
พี่ ทำไมพี่ซื้อเห็นไหม
เดี๋ยวผัดเดี๋ยวผมจะผัด
มันอ้าขาอยู่ในกวาง <laughs> หอยเนี่ยมันอ้าอยู่อย่างเงี้ย
นะ
เอออ้าขาอยู่แลบลิ้นอยู่แลบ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 
มันอ้าจริงหรือเปล่าพี่
จริงแลบลิ้น <laughs> ก็เห็นแดงๆเลยซื้อมา นี่นี่ครับผมดิ
โอ้
แล้วแทมออกมาเลยใช่ไหม
ครับผม
เออแลบแทบออกมาเลย
นี่แหละครับความสนุกสนานเฮฮา
แกแทมบอก
นี่ครับ หอยลาย
หอยแครงโอ้ย
เอ้ยอ๋อนี่ หอยลายอ๋ออะไรนี่
เอาแล้วครับเชฟเรารั่วแล้วครับเวลานี้ เชฟประธานเหล็กแล้วครับเชฟประธานรั่วแล้วครับเวลานี้
เชฟรั่วแล้ววันนี้
เชฟรั่วแล้วครับเวลานี้
เออไอ้นี่หอยลายนี่ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
นี่ครับ ครับผม ก็
นี่ครับมาสิครบทีมแล้วอาจารย์ม่อนก็มาแล้วครับครับผม
วิฟอไทยพี่
ยังบ่รอบ่
นี่มารอ
ไปอาบน้ำก่อนที่
คลิปนี้ต้องตัดต่อนะพี่
ไม่ตัดต่อพี่ไม่มีตัดต่อ เดี๋ยวมึงทายดูหลายมึงอยากดังเดี๋ยวที่ใส่มึงเขาที่ใส่มึงไปกินขี้ได้บักกว้าง
โอ้เห็นยังกินมา
อ้าวนี่ครับผมโอ้ผู้ใดมาแล้วครับผมครับ
มากินกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีไอ้ผู้ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
คิดว่าไอ้ไส้เก่าเนาะนี่มาเยี่ยมมายามน้องๆไอ้โอ้คิดว่าได้ไปได้สบายดีป่ะ
ครับผมครับพี่นอด ครับผมครับผม สบายดีน้องสบายดีครับผม
สบายดีเนาะ
พี่
เชฟเขาเห็นยัง
สบายดี
ตำพริกกระเทียมผมก่อน
กินเลยวันนี้
มีหลายอย่างนี่พอดีไอ้ซื้อหอยแครงมา
ลวก ผัดหอยลายเนี่ย
โอ้
พริกลวก
ลวก
ขอบคุณครับ
ไม่ใส่หมดเลย
เอาไว้ให้ไอ้ในไอ้เจ้านี่นำเด้
กระเทียมกระเทียมไม่พอหรอก
คือสองถุง
เดี๋ยวเราสิให้ซื้อมาฝากเราเอ้าคือซื้อมาฝากกูคือกินก่อนกูมัน
ไม่พอไม่พอ
สองห่อไม่พออีกเหรอ
ซื้อมาฝากเราเราเป็นของเราดิ
ของมักเราเลยเนี่ยของมักเราเลย
เดี๋ยว
ก็หัวนะ
เราจะตำนี่ผัด
ซื้อมาฝากกูแหละยังมากินก่อนกูกินก่อนกูอยู่ครับสบายเลย
นี่ผัดสามจานเลยนะพี่ ไม่พอ
โอ้สบายอบอุ่นนั่น
ใส่เลยพี่
ครับผม
ก็
โอบุญโอบุญคือเก่าครับเนี่ย
ตำเลยตำเลย
ตามนี้
บรรยากาศยังซี่กันยังว่านะครับเดือนกว่าแล้วผมไม่ได้อยู่ยังซี่กะ
จิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มเนี่ยถ้าบอกถึงบอกถึงไม่พอไปน้ำจิ้มอีกน้ำจิ้มหอยแครงอีก
มีโอกาสกะ ผมก็สิมาเรียนทุกเดือนเดี๋ยวจะมาเรียนน้ำทุกเดือนดอก ครับบ่มีไผไปไสแล้วเนาะอยู่นี่
เพราะนี่ไอ้นี่
แมนยังอยู่ครับไอ้คิมมายังอยู่นะครับผม
ใช้สองครกนะนี่
ยังอยู่บ่คิม
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่
แม่ควันเก่าบ่นี่โอ้
ยังสัวคือเก่า
ตัวคือเก่าครับตัวคือเก่า
ยังสัวคือเก่า
ว่า เออแน่นอนแน่นอน
ห้อง ลงห้องมาตรฐานได้ดีสุดแล้วเลย
ครับผม
ไม่ของมาตรฐานดี
รักษาระดับไว้ดีครับ
ครับผมครับผม
สวยดี
เยี่ยวที่นอนเหมือนเดิมครับ
แน่
เนายังได้ยังนะ ยังเงาอยู่บ่ยังเงาอยู่บ่
หลังคามันหัว
เอาเอา
เปล่า ผมว่า
ให้เวลาเผากันคนละนาทีเอา
เสื้อผ้าเปียกผมลงเยี่ยวที่นอน
น้ำซึมเข้ามา
ที่ไหนได้
น้ำซึม
นี่ จับกางเกงปุ๊บรู้เลย
เอาแว่น
โอ้สวัสดีครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับโอ้ไอ้ไส้
แก๊สหมด
แก๊สหมดแก๊สหมดแก๊สหมด
มายามนะ
ครับผม
ไปฝั่งนู้น
สบายดีหน่อยพูดนะ
สบายดีสบายดี
เดี๋ยว
ครับผมนี่แหละฝนตกอยู่กันเหมือนเดิมผมเหมือนเดิมไอ้ชิมกะคือเก่าเหรอครับผม
ตัวบุญ น่าเอาอีกแล้วอีกแล้ว
ไอ้ชิมคือเก่าเหรอครับผม
สิว่าไอ้ซัวกับว่าด้วย
คือเก่าเหรอครับ
นี่
คือเก่าครับผม
ทัวร์ไม่มา3 วันแล้วนี่มันทัวร์มาแน่ เจอคลิปพี่ภูไปทัวร์มาแน่นอนเชื่อผมได้เลย
โอ้ปูนโอ้ปูน คลิปนี่บอกให้เลยนะบ่มีการตัดต่อนะลงเลยเด้
สดเลยมา
เออสดๆเลยมันสิบ่มีการตัดต่อนะ
นี่ครับบรรยากาศ แก๊ง ME อยู่นี่ครับบรรยากาศแก๊ง ME
มาใส่เอง
มาสายลีครับ
มื้อนี้มาได้
นี่ครับก็สนุกสนาน
มวนกรุ๊ปติ
มัน
กรุ๊ปเหมือนเดิมนะ
ครับผม
อยู่นี่ก็บ่มีหยังหลายครับกินข้าวกินน้ำนำกันแล้วก็
จะได้
แก๊สเมิดได้เนาะแก๊สเท่าเมิดพอดีมื้อนี้โอ้ต้อนรับเลย ดังดานครับผม เมืองโลดเหนียว
ได้เมียบ่บ่นี่ดังไฟติดบ่นี่เนาะ
นี่นะครับ วิธี บ้านๆครับผมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
พี่มอน
ฝนตกถูกต้องเพราะสาน้ำใกล้แล้วไอ้พวก
บ่ ฝนตกน้ำท่วมฟาร์มเลยเด้อครับเด้อมื้อนี้ ฝนตกแห้งหลาย
อันนี้
เจลินว่าโอ้พี่ภูมาเอาฝนมาด้วยดีเลยแล้ว
มอไซค์เข้าไปเดี๋ยว
น้ำจิ้มเดี๋ยว
จิ้มเราอ๋อน้ำจิ้มแค่นี้พอ
บน
มันครกมันมีสองใบไม่เห็น
เปียกไปเหรอ
ถ่ายมันจะเปียกกันเลยนะพี่
ทำให้ เชฟเขาจะเอาผัดกะเพรากับผัดหอยลาย
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ครับผม
ขอกล้าคลิปไปซ้ำนี่นะครับ เอ้า
ครับครับผม
ครับ
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ครับผมครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
วนเหมือนเดิมครับ
เบิ่งมื้อแลงพาไป